สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังจะพามาอัปเดตนะฮะ ดอกซากุระญี่ปุ่นนะครับที่ตอนนี้กำลังบานนะฮะอยู่ในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนี่เราแค่มองเข้าไปก็เริ่มเห็นเป็นสีชมพูแล้วใช่ไหมอิคคิวซัง
ครับ
วันนี้แดดมาหายอีกละ ยังไงของเขาเนี่ยแดดของเราวันนี้ไม่เป็นใจเวลาถ่ายคลิปแล้วไม่มีแดดนี่มันไม่สวยเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ฮะบรรยากาศวันนี้นี่ต้นนี้พาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆหน่อยตรงหน้าป้ายนี่เลย หน้าป้ายของเราก็มีต้นซากุระแท้ๆเลยนะครับนี่สายพันธุ์จากญี่ปุ่น กำลังบานเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่ายังบานไม่เต็มที่นะตอนนี้ถ้าบานเต็มที่คือฟูเต็มต้นเลยเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
คาดว่า อีกไม่เกิน10วันนะครับมันจะบานฟูสวยเต็มที่ในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางทั้งหมดเลยไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในกันดีกว่าไปครับ
ไปครับ
เข้ามาด้านในปุ๊บเราก็จะเจอมุม สีชมพูเลยทันทีนะครับก็คือ ตรงทางเข้าจุดนี้นะครับก็จะเป็นดอกซากุระญี่ปุ่นนะครับที่กำลังบานเลยนะครับเข้ามาปุ๊บฝั่งขวามือจะมีป้ายเตือนนะครับปีนี้เราจะไม่ให้จอด รถใต้ต้นซากุระแล้วนะฮะเราจะให้จอดเลยจากแนวซากุระไปเลยตรงไหนที่ไม่มีแนวซากุระเราจะให้จอดจุดนั้นเนาะนี่ฮะสังเกตป้ายด้วยนะท่านผู้ชมนะคิวซังเนาะ
ครับ
ว่าเวลามาจอดที่นี่ก็ให้ทำตามที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งให้ทราบด้วยนะครับ
ห้ามจอดตลอดแนวครับ
ใช่ครับดูสตรอเบอรี่เยอะเลยเช้านี้ นี่ฮะอัปเดตล่าสุดวันนี้วันที่5 มกราคม 2568 นะฮะตอนนี้ก็บานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับฝั่งโน้นก็ เริ่มมี ตรงกลางแล้วนะฮะฝั่งนี้ปีนี้ถ่ายรูปเต็มที่เลยนะครับไม่มีรถ มาเบียดบังสายตาแล้วก็บังมุมถ่ายรูปสวยๆนะนี่ต้นนี้แบบ
ครับ
เป็นไงที่ซังต้นนี้
ฟูเต็มที่แล้ว
ฟูเต็มที่เลยใช่ไหมนี่ฮะแต่ว่ามันยังไม่บานยังบานไม่เต็มต้นเนาะคิวซังเนาะ
ครับ ครับ
รถก็จะถอย ไปเราก็จะไป <laughs> นี่แถวนี้ยังบานไม่เต็มที่โน่นฝั่งโน้นโอ้โน่นฝั่งประตูไอ้ถนนฝั่งขาออกก็เริ่มที่จะ บานเป็นสีชมพูแล้วเนาะฝั่งโน้น
ใช่ครับ
โอ้วันนี้นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะพอสมควรอยู่นะ รถเราไม่มีเสียงนะดังนั้นเวลาขับไปก็ต้องใช้เสียงด้วยนะฮะ
มอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
นี่อันนี้คือดอกลูกไหนหรือว่าลูกพลัมนั่นเองนะตอนนี้ออกดอกแล้วเหมือนกันนะ ป้ายก็จะมีให้เห็นอยู่ตลอดนะครับว่ากรุณาจอดรถชิดขวานะครับฝั่งที่ไม่มี ดอกซากุระก็จะเป็นฝั่งที่สามารถจอดรถได้นั่นเองเนาะเนาะ
ครับ
นี่ฮะเราชมกันแบบยาวๆนี่ตรงนี้ก็กำลังจะเริ่มบานนะท่านผู้ชมอีก10วันนะอีก10วันรับรองว่าเราจะเห็นสีชมพูเยอะกว่านี้แน่นอนใครมีแผนมาช่วงวันเด็กเนาะ
ครับ
ปีนี้โรงเรียนที่ซังจัดงานวันเด็กไหมครับ
ไม่จัดครับ
ไม่จัดเหรอ
ครับ
สงสัยน่าจะได้จัดงานวันเด็กให้อิคคิวซังใครอยากจะจัดงานวันเด็กให้ อิคคิวซังบนดอยก็ทักมาได้นะ ใช่ไหมอิคคิวซัง
ครับ
นี่ขับเข้ามาด้านในกันฮะนี่ ไปเดี๋ยวเราไปตรงบริเวณ ตั้งแต่ลานฮอเลยดีกว่านะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
ไปครับ
ไปครับ
ตามมาท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงตรงบริเวณลานฮอแล้วเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
ฝั่งนี้มีต้นอะไรให้เราได้เห็นขาวๆเนี่ย
ต้นบัวครับ
ต้นบ๊วยเนาะปีนี้แปลกตรงที่ว่ามันมีอะไร
ครับ สีชมพูด้วย
สีชมพูมันบานพร้อมกันเลยเนาะขาวกับชมพูท่านผู้ชมนี่ฮะมุมถ่ายรูปหลายๆมุมตอนนี้เลือกมุมถ่ายได้เลยนะฮะใครมาเที่ยวช่วงนี้ก็จะได้บรรยากาศ
ครับ
สวยๆแบบนี้ นี่ ส่วนนางพญาเสือโคร่งอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้ใบเป็นสีน้ำตาลแล้วนะฮะดอกร่วงแล้วนะ ที่เหลือจากนี้ไปก็จะเป็นซากุระญี่ปุ่นอย่างเดียวนี่ดูต้นนี้มันเป็นต้นบ๊วยนะแต่ว่าบ๊วยชมพู ขาวชมพูคือบานพร้อมกันเลยปีนี้โอ้โห สุดยอดเนี่ยชมพูกลิ่นหอมมากเนาะยูซังเนาะ
หอม
หอมเป็นยังไงครับหอมแบบ ละมุนละมุนมากเลยเนาะแค่เนี้ยเราขับรถผ่านนี่ก็หอมชื่นใจเลยทันทีฮะ
ครับ
นี่ฮะตอนนี้เรามาถึงสวนเฉลิมพระเกียรติ72พรรษาแล้วนะฮะ ดอกไม้ที่นี่ก็ บานสวยแล้วด้วยนะ นี่ดอกแพนทรงแพนซี่นะท่านผู้ชมดอกซากุระก็เริ่มบานแล้วนะ เราขึ้นไปด้านบนกันครับ นี่มุมด้านนี้ก็ เริ่มเป็นสีชมพูนะฮะนี่ ชมพูแล้วนี่ด้านหน้าของเราสวนซากุระที่อยู่ด้านหน้านี่คือ สีชมพูมากันเต็มเลยโน่นต้นไฮไลท์เรามาแล้วเนาะกิจังเนาะ
ครับ
โน่นต้นไฮไลท์ของเรา นี่เราดูสีชมพู ทำไมเขา เราดูสีชมพูสีชมพูนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมจอดรถก่อนนะครับ มาท่านผู้ชมตามอิคคิวซังมาครับแดดเริ่มมาแล้ว ภาพสวยๆจากดอกซากุระ เนี่ยชมได้ชมได้ นี่ โอ้โอ้โอ้ อย่างนี้ไม่ดีเลยเด็กๆครับ เด็กๆครับ ขอความกรุณาอย่าดึงดอก อย่าดึงอย่าดึง เด็ดอย่างนี้มันไม่ดีนะครับเพราะว่าคนอื่นเขายังไม่ได้ชมเลยหนูมาเด็ดทิ้งอย่างนี้ไม่ดีนะ คุณแม่ต้องดูเด็กๆด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ดีนะครับทำแบบนี้เนาะ ครับผมเพราะว่ากว่าจะบานได้ขนาดนี้มันใช้เวลาหลายปีนะ ขอความกรุณาด้วยนะครับ คือเห็นว่ามันอดไม่ได้ท่านผู้ชมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้องให้ผู้ใหญ่ต้องคอยดูแลนะเพราะว่ากว่าจะบานได้แบบนี้มันไม่ง่ายเลยนะ เห็นแล้วเสียความรู้สึกนะเสียความรู้สึกมากเพราะว่ากว่าเราจะดูแลได้ขนาดนี้นี่มันไม่ง่ายเลยนะท่านผู้ชม ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้นะ ไปให้คิวซัง อัปเดตกันต่อเมื่อกี้ผมเห็นตั้งแต่เมื่อกี้ตอนเดินขึ้นมาแล้วเห็นดึงแล้วแต่ว่าไม่ได้เห็นตอนที่เขาดึงดอกออกแบบนั้นนะ ผู้ใหญ่ฝากผู้ใหญ่ดูแลเด็กๆด้วยนะครับเพราะว่ากว่าดอกซากุระของเราจะ โตได้ขนาดนี้ออกดอกได้ขนาดนี้อีคิวซังจับผมยัง
บาน
ไม่อยากให้อีคิวซังจับเลยนะฮะ การดูแลของผู้ปกครองก็ฝากดูแลด้วยนะ โอเคท่านผู้ชมจุดนี้ก็ อีก พอสมควรที่เขาจะเริ่มบานนะฮะตอนนี้ก็บานอยู่ หลายต้นละคาดว่าไม่เกินอีก10 กว่าวันน่าจะบานเต็มที่เนาะคิวซังเนาะ ไปงั้นเราไปจุดอื่นกันต่อครับ มาจุดนี้แล้วเสียความรู้สึกตรงที่เห็นดอกไม้โดนดึง ไปท่านผู้ชมไปกันคิวซัง
ไปยังครับ
ไปกันท่านผู้ชมมีแดดแล้วสวยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ไปฮะฝากดูแลเรื่อง การเข้าชมดอกซากุระด้วยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
เราไม่อยากจะว่า แต่เห็นอดไม่ได้ นี่เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้วออกไปชมบรรยากาศด้านนอกกันต่อฮะ นี่แล้วต้นนี้นี่เดี๋ยวรอบานเต็มต้นแล้วมันจะสวยมากเลยชมพูแบบ
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นซากุระญี่ปุ่นแท้ๆเลยเนาะคิวซังเนาะ
ใช่ครับ ก่อนมันจะออกมาได้คือหลายปีหลายเดือนเลยครับ
ใช่10 กว่าปีต้นถึงจะขนาดนี้นะแล้วก็ออกดอกแค่ปีละครั้งนะท่านผู้ชมแล้วก็ให้เด็กเด็ด ดอกดึงดอกออกไปงั้นนะคือโอ้โหรับไม่ได้ครับ ทั้งที่ตัวเองก็ยืนถ่ายรูปอยู่นะแล้วก็ไม่บอกเด็กเนอะ รู้สึกนะ ตรงนี้เป็นสวนซากุระตอนนี้แนวนี้ดอกมีน้อยลงเนาะ
ครับ ดอกตรงนี้สวยมาก
ใช่แต่มุมนี้ท่านผู้ชมดูสิ
มุมไฮไลท์เลย
คือแบบ ตอนนี้ไฮไลท์เลยนะใครมาก็คือเลยจุดขั้นบรรจุลงมาหน่อยนึงนะ แล้วก็สามารถที่จะ จอด
ถ่ายรูปได้
รถถ่ายรูปได้ ถ่ายรูปได้แบบนี้เลยนี่จอดตรงนี้ได้เนาะเกียร์ซังเนาะแล้วก็เดินไปถ่ายด้านล่างได้นะฮะ
ได้หมดครับ
ใช่ตอนนี้ทุกแนวนะครับทุกจุดของแนวซากุระที่ปลูกในสถานีเกษตรอ่างขางตอนนี้ บานหมดแล้วนะ นี่เรากำลังจะมามุมนี้กันท่านผู้ชม
มุมตรงนั้นเลย
ใช่มาถึงท่านผู้ชม ลอง ให้เห็น เราจะเจอ กับดอกซากุระญี่ปุ่นที่เป็นแนวแบบนี้
สวยมาก
ใช่ นี่ท่านผู้ชมดูสิ แนวนี้สวยไหมพี่ซัง
สวย
อลังการงานสร้างครับ
เหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นนะ
เหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นเลยใช่ถ้าแต่งชุดกิโมโนด้วยเนาะพี่ซังเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือ ประเทศญี่ปุ่นดีๆนี่แหละ <laughs> แต่ยกญี่ปุ่นมาไว้ที่ประเทศไทย ไว้ที่นี่ด้วยนะดอย Angkhang ของเรานะฮะ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะพี่ จาวันโบกมือนี่ท่านผู้ชมนี่ ยังไม่หมดนะท่านผู้ชม มันสามารถเข้าไปด้านในนู้นได้อีกเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
พาท่านผู้ชมไปดูเลยไหมไหนๆเราก็มาละไปใช่ไหม
พาเลยครับ ไปแล้ว
ไปกันท่านผู้ชมตรงไปอีกนิดนึงนะเราจะเจอ แบบมุมสวยๆอยู่ด้านในอีกมุมนึงนะ ตามมาตามมา นี่ เข้ามาอีกเข้ามาอีกวันนี้เราจะพาชมแบบทั่วทั้ง นี่ท่านผู้ชมเข้ามาปุ๊บเราจะเจอแบบนี้ โอ้ยตอนนี้รถโตโยต้ารุ่นนี้เหมือน ขายดีมากๆเลยนะคิวซังเนาะ
รุ่นนี้เหรอ
ใช่ดูสิเพราะว่าพอเห็นเขาใช้เยอะมากเลยอ่ะ นี่
โอ้ รุ่น โตโยต้าออก
อ๋อไม่ใช่พ่อดูผิดอันนี้เป็นฮุนได
รุ่นนี้ใหม่ โตโยต้าใหม่
ไม่ใช่เป็นฮุนไดนี่แถวนี้นกเยอะเดินดูนกขาวๆนี่
โอ้ยเยอะแล้ว
นี่นกขาวๆนี่จะเป็นนกที่มาจากต่างประเทศนะท่านผู้ชม
ก่อนจะมาได้นี่คือ
ใช่กว่าจะบินมาถึงเราได้นี่ที่นี่มีนกเกาะอยู่เยอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทางนี้นักท่องเที่ยวมาไม่ถึงไงมีแต่นี่หัวขาวๆเต็มเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวให้
เพราะ
นี่คิวซัง
มันดูดน้ำหวานนะ
ใช่ดูดน้ำหวานจากดอก นางว่ะดอกซากุระของเรา
ซากุระ
นี่ฮะสามารถขับเข้ามาชมได้นะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ต้นใหญ่ๆแบบสวยๆแบบนี้เต็มเลยนี่ แนวนี้ทั้งแนวปีนี้เราไม่เห็นเหมยขาบลงจุดนี้เลยเพราะว่า
ปลูกข้าวสา
ปีนี้เขาป ลูกอันนี้ลินิน
ลินิน
ใช่เนี่ยเป็นแถวเป็นแนวลินินหมดเลย นี่จนถึง กลับรถตรงนี้ได้เลยนะครับทางตันตามป้ายเลย ย้อนกลับไป เดี๋ยวให้คิวซังถ่ายรูปสวยๆท่านผู้ชมดูสักรูปหนึ่งแล้วกันนะท่านผู้ชมไปชมกันครับ
ไปครับ
ไปกันท่านผู้ชม คิวซังบอกว่า ดูฮะแถวนี้กลายเป็นสีชมพูหมดแล้วนะคิวซังเนาะ
ครับ
ต้นไหนที่บานก่อนก็ร่วงก่อนท่านผู้ชมวันก่อนลมแรงมาก เลยทำให้ มีดอกร่วงลงมาบ้างแล้วนะ ชมฝั่งนี้กันบ้าง
คนเยอะมาก
ว้าวคนเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่
ไปตามคิวไปท่านผู้ชม นั่งดีๆนะทำไมกล้องมันแหงนลงอะไรแบบนี้จัง
ห้องเนี้ย
ฮะ
ต้องเงินไป
กล้องมันแหงนไปฝั่งนู้นเดี๋ยวพ่อขอเจาะรถหน่อยสิ เดี๋ยวพ่อจะถือกล้อง เอาจะสั่งถือกล้องนี้ สลับกันนะท่านผู้ชม มันจะมีมุมสวยๆอยู่ข้างหน้านู่นท่านผู้ชม นี่คลิปนี้เราชมกันแบบยาวๆเลยนะฮะ มีคลิปแล้วก็มีบ่นให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะ แล้วก็มีต่อว่าด้วยนะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะเริ่มเป็นสีชมพูแล้วท่านผู้ชม อิคคิวซังขอมุมนี้หน่อย โน่นตรงกลางถนนเลย ถ่ายว่าหน่อยให้มันเห็น สองสาวนั่นน่ะใช่แบบนั้นแบบนั้น เอาละท่านผู้ชมนั่นคือตากล้องอิคคิวซังไม่รู้ได้ขอดูเช็คหน่อย
โอ้ติดเอเนี่ย มันติดกระจกนะ
อ๋อติดกระจกหน่อย
ต้องลงละ
ขออนุญาตจ่ายก่อนนะ ขออนุญาตจอดก่อนท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมตามมาชมกันแถวนี้ก็มีบานบ้างแต่ยังไม่เยอะเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ก็พอมีให้เราได้เห็นแต่ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะ รถกำลังถอยออก อึบอึบ
แล้ว
ฮะ รถกำลังดูถ่ายซังถ่ายย้อนกลับไปหน่อย นี่ตอนนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ยังไม่เยอะเลยนะไปท่านผู้ชมเราขึ้นไปข้างบนกันต่อฮะ นี่ข้างบนก็จะได้ประมาณนี้นะ ตอนนี้เทรนลดเสียงดังๆเราจะไม่ใช้แล้วนะเราจะใช้ลดเสียงแบบเบาที่สุด ไปกันแปลงบ๊วยก็ตอนนี้ดอกเริ่มโรยไปเยอะแล้วนะครับ แต่ก็ยังเป็นสี แบบขาวๆสวยๆอยู่ฝั่งนี้ท่านผู้ชมนะคิวซังแพนกล้องให้ท่านผู้ชมได้เห็นหน่อย นี่ยังมีสีขาวให้เราได้เห็นอยู่นะคิวซังเนาะ
เนี่ยโซนนี้สวยสุด
โซนนี้ มาแล้วท่านผู้ชมดูสิสีเขาแบบ ว้าวเลยอะ
พ่อเห็นหมวกสีขาวๆสองตัวนะครับ
ฮะ
พ่อเห็น
เห็นคนเป็นตัว
ใช่
เห็นสองคนนั้นไหม <laughs> ไอ้สังเกตเห็นหมวกขาวๆสองตัว ไม่ใช่นกหัวขาวเมื่อกี้นั่นนะ เดี๋ยวเราเก็บภาพมุมนี้กันก่อนเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมชมไปถึงด้านนอกกันนะพี่สังเนาะ
ครับ
ไปครับ ท่านผู้ชมมุมไฮไลท์อีกมุมหนึ่งที่เวลามาเที่ยวชมดอกซากุระญี่ปุ่นต้องห้ามพลาดมุมนี้ใช่ไหมคิวซัง
ครับ
นี่ฮะเดี๋ยวรอแดดนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมแดดกำลังจะมา วันนี้แดดอยู่ตรงนี้เองนะเนี่ยแต่ว่ามันไม่ส่องมาหาเรา เสียดาย มันกำลังจะมามันกำลังจะมารอแป๊บหนึ่งภาพมันมีแดดมันจะสวยมากท่านผู้ชมเนี่ยมุมนี้ห้ามพลาดเลยพี่คิวซังมุมไหนถ่ายไปแล้วดูดีสุด ฮะ
ห้องน้ำ
มุมไหน
นี่แหละ
มุมนี้ใช่ไหม นี่ฮะมุมนี้ถ่ายแล้วสวยสุดเลยเดี๋ยวเรารอแดดแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมเวลามันมีแสงมามันจะเป็นแบบนี้เป็นไงล่ะ สวยไหมคิวซัง ว้าวเลยใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมมุมนี้คือมุมห้ามพลาดเลยนะส่วนรถ เราขออนุญาตจอดแป๊บนึงนะ แนะนำให้จอดฝั่งหัว หรือว่าท้ายฝั่งโน้นสองฝั่งเลยเนาะมันจะได้ไม่บังทัศนียภาพในการถ่ายภาพกันนะฮะ
ครับ
ดูท่านผู้ชมมันจะได้มุมสวยๆแบบนี้เนี่ยมุมเนี้ย สวยจริงๆ เหมาะกับการเก็บภาพ ให้เราได้กลับบ้านมากๆเลยนะฮะดู รออีกนิดนึงนะครับอันนี้ขนาดบานยังไม่เต็มที่นะมุมนี้น่าจะไม่เกิน5วันมันจะบานสะพรั่งยาวไปจนถึงข้างบนนู่นแน่นอนแต่ว่าฝั่งซ้าย แล้วก็ แนวนู้นอ่ะบานเยอะละเหลือแค่ฝั่งนี้ที่ยังบานไม่เยอะนะ สุดยอดบรรยากาศเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ดูสักวันเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
บรรยากาศแบบสดๆว่ามันเป็นยังไงแล้วนะฮะนี่หาโอกาสเดี๋ยวหาวันดีๆ
เดี๋ยววันเสาร์วันที่จะมาอยู่กับทุลิน
ไลฟ์สด โอ้ยอิคิวซังจะมาเป็นตากล้องให้กับพี่ๆนะครับว่า
ลุงขีทุลิน
เก็บภาพ ใครอยากจะให้อิคิวซังถ่ายรูปให้
คนละเท่าไหร่ดี
ก็ตามหาอิคิวซังได้นะ
คนละเท่าไหร่ดี
5รูปเท่าไหร่20รูปเท่าไหร่
เท่าไหร่ดี
20รูป50 บาทไหม <laughs> ใครอยากได้20รูป50 บาทอิคิวซังบอกถ่ายเสร็จแล้วก็ โอนถ่ายรูปให้เลยนะ <laughs> โอนรูปภาพให้เลยนี่สวยไม่สวยค่อยว่ากันอีกทีนะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันต่อนะคิวซังเนาะไปครับ
ครับ ไปครับ
มาท่านผู้ชมตามอิคิวซังมาตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณไหนอิคิวซัง
บริเวณทางออก
ทางออกใช่ไหม
ครับ
นี่ครับปีนี้เราจะจอดรถอยู่ฝั่งด้านนี้เท่านั้นเนาะอิคิวซังเนาะ
ครับ
ส่วนฝั่งทางด้านนี้เราจะไม่ให้จอดเลยเราจะให้เป็นมุมถ่ายรูปนั่นเองนะฮะดู มุมถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ หาชมได้ที่นี่ที่เดียวนะครับผมนี่ฮะสามารถเดินแต่ว่ามันจะมีรถที่มันสวนขึ้นไปอยู่นะดังนั้นก็เวลารถขึ้นมาก็หลบรถนิดนึงนะครับ นี่บริเวณสวนภายในก็เริ่มสวยแล้วแหละนี่มีมุมสวยๆให้เราได้เก็บภาพกันหลายต้นเลยนะฮะ นี่คือสั่งดูรถข้างหลังด้วย นี่ฮะนี่คือต้นดอก ซากุระแท้ๆเลยนี่ ของแท้จะอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม นะ แดดหายแดดหายแต่ไม่เป็นไร นี่อันนี้โดนแบบใกล้ๆนี่ซากุระของแท้ จะเป็นแบบนี้นี่ มุมถ่ายรูปเก๋ๆเนาะคิวซังเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องครับนี่ฮะใครมาเที่ยว Angkhang อย่าลืม มาถ่ายภาพเก็บบรรยากาศกลับบ้านได้นั่นเองนะครับ อิคิวซัง โอเควันนี้คลิปยาวเลย ใครอยากจะมาชมบรรยากาศแบบนี้ก็ เดือนนี้ตลอดทั้งเดือนนะครับจะได้ชมดอกซากุระสวยๆแบบนี้แน่นอนแต่ว่า แนะนำช่วงที่ดีที่สุดของดอกซากุระญี่ปุ่นที่นี่ก็ควรที่จะเป็นช่วงกลางเดือนมกราเนาะคิวซังเนาะ ถ้ามากลางเดือนได้จะดีมากแต่ถ้าเลยจากนั้นไปถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่แต่ว่าก็ต้องแลกมากับ
ครับ
การร่วงของดอกไม้ไปบ้างแล้วนั่นเองนะครับผม มาวันนี้ประมาณนี้ไว้คลิปหน้าอิคิวซังจะพาไปทำอะไรไงที่ไหนอีกก็รอติดตามชมได้เร็วๆนี้เนาะ
ครับ
อย่าลืมอะไรนะครับอิคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์แชร์ช่องด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคิวซังและพ่ออิคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงครับ
ไม่ซุงค่ะ